ถามยายช่อก่อนมึงฝันหรือเปล่าเนี่ย
เออ
มึงฝันหรือเปล่ายายช่อ
เออ
มึงฝันหรือปัญญาอ่อนหรือเปล่า มึงบ้าเปล่า ขอโทษนะคนที่อยู่ข้ามวอร์ดบอกว่าเก่งเรื่องการเมืองมึงไม่ดูเหรอรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ไม่ใช่นะ
เออ
วันนี้พลเอกประยุทธ์ท่านไปเป็น
เออ
องคมนตรีแล้วครับท่านไม่ยุ่งการเมืองแล้ว
เออ
ที่ผมเรียกท่านต้องให้เกียรติครับองคมนตรีตัวแทนพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
เราต้องพูดอย่างนี้ครับ ถามจ้อพนิกาก่อนอ๋อนี่แสนรู้ถึงขนาดนี้ได้ยังไงเอาอะไรมาคิดน่ะ
ครับ
นี่มึงฝันกลางวันหรือฝันเปียก
เรื่องมันยังไม่ เรื่องยังไม่มาเลยนะ เตรียมคำถามแล้ว
ไม่เดี๋ยวถามก่อน ให้เรียกฮะ
เออ
ฝันกลางวันหรือฝันเปียกฮะ มึงฝันไหมหรือเปล่ามึงบ้าป่ะมึงเอาอะไรเนี่ยมึงเอาสูตรไหนมาเนี่ย
อ่า
ขอโทษนะ ถ้าสมมุติ ท่านนายกแพทองธารเนี่ยชินวัตรไม่ได้เป็นนายกถึงหลุดนะก็ยังมีท่านชัยเกษมนิติสริอยู่
ครับ
ยังมีนายกอีกครับเพราะว่าเพื่อไทยเขาส่งตามสเต็ปว่าแคนดิเดต3คน
อืม
ถ้าพรรคพวกที่ร่วมมือกันอยู่ที่อยู่ตรงนี้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่เห็นพ้องต้องการเพื่อไทยเป็น ท่าน ชัยเกษมก็ต้องมาเป็นนายกก็เท่านั้นเองฮะ
อืม
เสียงข้างมากเขาก็ต้องให้เกียรติคนเสียงข้างมากเขารวมกันไม่มีแล้วครับก็จะแตกไปอยู่กับ พรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเขาไม่เอากันแล้วนะฮะ แล้วก็เป็นฝ่ายค้านกันไปตลอดชีวิตนะครับ สองพรรคนี้
ครับ
คุณดูเอาเถอะครับผมพูดไม่มีผิดหรอกฮะ ไม่มีหรอกครับที่จะอยู่ดีๆแล้วบอกว่าไปเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามา มันด
เออ้
วยกติกาด้วยรัฐธรรมนูญไม่ได้อยู่แล้วยังไงก็ไม่ได้ถึงไม่ได้ก็ไม่มาหรอกครับ
ครับ
มันคนละเรื่องแล้วถามว่า
คือเขาลอยตัวไปแล้วอ่ะ เออวิชา ประยุทธ์จันทร์โอชานี่ลอยตัวไปแล้วนะ
ยายช่อเขาคิดได้ยังไง
เออ เหลือที่ขับเกือบขั้วเนี่ยไปไหนไม่ได้ก็คือประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้นประยุทธ์เนี่ยไม่รู้ว่าหามแห่ลงมาไม่รู้จะมาหรือเปล่า
แล้วยายช่อเขา ก็เดี๋ยวสิ ยังบอกว่าเมื่อกี้เอ่ยชื่อใครนะประวิตรวงษ์สุวรรณ แค่ไปดูกีฬาโอลิมปิกไปเนี่ยก็นั่งแบบรถเข็นไปเขาก็นึกว่าประธานโอลิมปิกคนพิการแล้ว
เออ <laughs>
ก็โธ่
ครับ
มองแค่นี้เราก็รู้กันแล้วผมไม่ได้ว่าหรอกครับ มันต้องดูบุคลิกภาพแล้วดูสิครับว่ามันไหวไหม
เออ เออ
แต่ ยายช่อจะมาพูดแบบนี้เนี่ยมันพูดอะไรให้คนเขาแตกแยกกันเหรอ
ครับ
นี่พูดเอาดีใส่ตัวเอาช่วยคนอื่นเขานะเนี่ย
เออผมก็บอกแล้วว่าเวลามีปัญหาปุ๊บเนี่ย นะครับบอกว่าให้ยุบสภาให้ประชาชนเลือกมาก็นี่ประชาชนเลือกมาก็พวกมึงก็ไม่เอาอีกไอ้เหี้ยใช่ไหม
มึงอยากเป็นนี่ไงคิดว่าเลือกใหม่แล้วมึงจะได้เป็นเหรอ
เออ
ฝันมาใครมากับผมก็แต่ปี70เนี่ยเลือกมาเอามาผมเอาประชาชนก็ไม่ได้เป็นเอามา
เออ อ่าได้ไม่เท่าเก่าอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ต้องมาใหม่เดี๋ยว ก็โดนตัดสิทธิ์อีก40
เออ
กว่าคน
ครับ
เอามาดิ โธ่ผมอ่านทำนายเลย ไอ้ประเภทแบบนี้นะ
เออ ครับ
หาเสียงแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ตกลงนี่มึงจะเอาแหละ ไอ้เหี้ยเอาแบบเวียดกงเหรอ
เออ
ความคิดของพวกมึงอ่ะ
เออ
ตอนนี้เนี่ย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่รู้สึกเข้าล็อกหมดเลยเนี่ยมันจะไม่เอาเลย
อืม
ทั้ง112ทั้งร้อยอะไรเนี่ย โธ่ผมบอกให้เลยนะอันตรายพรรคนี้
บาง บางคนละเมอเพ้อพกแม้กระทั่งว่าจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยมึงคิดได้ยังไงวะ
อืม เออ
เออ เออบอกว่ายังไงก็อักษรอมาเนี่ยอย่างสำราญรอดเพชรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ่ะ
ไอ้วันพิชิตด้วยตัวหนึ่งอ่ะนะครับบอกว่าเออให้ประชาชนเนี่ยครับเป็นกรรมาธิการอย่างเดียวไม่ต้องเข้าไปร่วมหรอกรัฐบาลไม่ต้องมีรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลเพื่อไปประคองเท่านั้นเนี่ยไปขู่เขาไว้ว่างั้นนี่คือจินตนาการล้วนๆอ่ะ
ขอโทษ ไม่ เดี๋ยวถามมึงหัวคอมมิวนิสต์เหรอไอ้เหี้ย
เออ
พวกมึงหัวคอมมิวนิสต์เหรอ
เออ
มึงบ้าเปล่า มึงบ้าเปล่า
อืม เออนายกเสียงข้างน้อยมีด้วยเหรอ
พวกมึงเอาอำนาจอะไรมาตัดสินใจไอ้สัตว์
เออ
มึงบ้าเปล่า มึงเห็นหัวคนไหมไอ้เหี้ยมึงก็ต้องข้ามศพประชาชนคนส่วนใหญ่เขาก่อนไอ้สัตว์คนอย่างพวกมึงอ่ะมันไม่ได้เรื่อง
ครับ
มึงจะเอาหัวอย่างนี้มาได้ยังไงอะไรไม่มีนักการเมืองไม่มีอะไรพวกมึงจะเป็นเนี่ยสภาพพวกมึงก็ไม่มีจะแดกอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เออ
แม่งเหรอ ไอ้สันดาน ต้องด่ากันอย่างนี้ไอ้คนเลวระยำพวกนี้เคยมีอะไรดีเคยทำคุณบุญคุณอะไรให้ประเทศเคยทำชื่อเสียงอะไรให้ประเทศชาตินอกจากสร้างความชิบหาย สร้างความแตกแยกในสังคมของประเทศชาติ
อืม
แค่นี้เองไอ้คนพวกนี้ไม่ได้คิดอะไรคิดขวาง ไอ้กรุงศรีอยุธยาแตกก็ไอ้คนพวกนี้แม่งกลับชาติมาเกิดเนี่ย
ครับ อืม
ทำให้คนแตกแยกเนี่ย
คือ
ต้องแม่งต้องจับแม่ง ไอ้เหี้ยแม่พูดแล้วมีอารมณ์
คือพรรคนี้นะพี่นะพี่ชัดพรรคนี้มันมีครบจริงๆนะครับ
อืม
เออไม่ว่าจะเป็นการสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองนะครับไม่ว่าจะไป
อืม
มีการเสนอซื้อขายกันนะฮะ
อืม
ทุกอย่างต้องบอกว่าแม่งมีพร้อมจริงๆนะครับ
อืม
เออปลาหมอคางดำปลาหมอเนี่ยช่อเนี่ยเขาให้ฉายาใหม่นะว่าปลาหมอคางยื่นนะช่อเนี่ย
อ่า ก็ใช่ผมเนี่ยแหละเป็นคนตั้งแหละ ไอ้ปลาหมอคางดำก็ไอ้นั่นนั่นแหละไอ้ตัวดำมีหนวดไอ้นี่ปลาหมอคางยืด
<laughs> เออ เออ
ผมเนี่ยแหละเป็นคนตั้ง
ครับ
ก็ดูเอาเนี่ยยื่นไปยื่นมาไปยื่นไปคิดไปได้ยังไงจะเอาคนนู้นมาเป็นนายกคนนี้มาเป็นนายกเอาแล้วทำไมไม่เอาของพวกตัวเองอ่ะ มาแหมต้องมากูข่าวอะครับคุณมึงอยู่พรรคประชาชนมึงไม่พูดอะเอาพวกมึงมาเป็น
อืม
มึงมาบอกเพื่อไทยจะเอาคนนู้นคนนี้เอามึงเป็นกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ครับ
หรือเป็นติ่ง
อืม
ปะโถเขาเรียกว่าสร้างข่าวสร้างประเด็นเหมือนกรณีอะไรมีคนจะมาให้10 กิโลเพื่อจะไปยกมือให้ฝั่งนู้นไม่ให้ผ่านพรบงบประมาณเขาจะไปในคะแนนเสียงเขาพอโอ้โหสิริกัญญาก็ปูดข่าว
อืม ผมบอกแล้วอีชัด ไอ้10 กิโลเนี่ยนะเขาไม่ให้ยกมือแล้วเขาจะให้ยกขา
อืม อืม
เออเขาจ้างยกขา
ถ้า10 กิโลยกขาได้
เออยกขาได้
นะ เออ แม่งพูดออกมาได้กับการที่คนเราเขาก็จะดูว่าพรบงบประมาณรัฐบาลเนี่ยในปีต่อไปเนี่ยจะทำยังไงพี่น้องประชาชนยังไงเขาก็วางแผนกันมาทางรัฐบาลพรรคร่วมเขาก็วางแผนกันมาเราจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันต่อไปยังไงเราต้องวางแผนกันแล้วเขาทำมาเห็นดีแล้วเห็นดีด้วยเขาถึงพร้อมใจกัน
เออ ครับ ครับ
เห็นไหมคะแนนเสียงรัฐบาลไม่มีใครแตกแถวมึงจะมาขู่ว่า10
อืม อืม
กิโล20 กิโลแต่แปลกฮะแต่ปีงูเห่าที่ไม่ต้องเสียสักกิโลแล้วเขากระโดดโหวตให้ด้วย
เออก็แปลกนะพี่ชัด
อ่า
แล้วมีข่าวบอกว่ารัฐบาลจะแตกแถวรัฐบาล จะลอยแพพรรคเพื่อไทยเองนะปรากฏว่ามีเพิ่มอีก
อ่า
นะ
มีเพิ่มเข้ามาอีก
เออมีเพิ่มมาอีกนะฮะ
แล้วคิดดูเอาไอ้คนที่ปล่อยข่าวเนี่ยมึงเป็นพวกไอ้เด็กเลี้ยงแกะไง สงสัยไอ้คนที่ชื่อสุกัญอะไรนะสุกัญญาอะไรนี่บ้านเป็นโรงน้ำแข็งเปล่าวะ
เออ
แม่งปั้นน้ำเป็นตัว
ครับ
แล้วแม่งก็ละลายไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็หยุดเห่า อย่างเงี้ยป่ะ
อืม
นี่คือความสร้างความแตกแยกสร้างความสับสนในหมู่ของพี่น้องประชาชน เหมือนกันนะ พูดมาตอนงวดแรกสื่อเนี่ยแม่งตัวดีทำความสับสน
อืม
ให้กับกรณีทหารไทยกับเขมรกับกัมพูชา เราต้องชื่นชมอะว่าทหารไทยเราอดทนมากฮะไอ้คนกัมพูชามายืนด่าเปล่าๆแม่งเหมือนกับคนไอ้นั่นน่ะไอ้มาขายผลไม้แหกปากกันน่ะโชว์โอ้อวดว่าประเทศมึงดีของมึงดีของมึงดี พูดจนหมดไม่พูดจนน้ำมันหมดไอ้สัตว์กลับบ้านไปเรียบไม่ได้เหี้ยเลยของเราก็ยืนมองตาปิ่มยิ้มไอ้สันดาน
ครับ
เห่าไป เห่าไปเรื่อยๆ
ครับ เออ
แล้วที่ช่องงาน
บอกชอบมาดีกลับไปข้อหาเดิมเออว่าไปนะครับเอา
มาเมื่อวานเห็นช่องงานม้าไหม
เออ
ที่ทหารเขมรมาว่าเราเอาทูตทหารมาดูแม้มันเข้ามาเลยกระโดดเข้ามาอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ทหารไทยบอกออกไปมึงออกไป
ครับ เออ อืม
ออกไป
อืม
ที่ของมันเอาทูตมา
เราก็ล้อมรั้วในหมุดเรา
เนี่ยพอของมันเอาทูตมาเราไม่เห็นไปสนใจมึงก็พูดไปดิ มึงจะเอาไอ้ล็อบบี้ยิดไอ้ฝรั่งหน้าเหี้ยนั่นมายืนนะให้เด็กไทยไอ้เด็กเขมรมาพูดภาษาไทยก็บอกเลยจำหน้าเด็กคนนี้ไว้ไม่ต้องให้เข้ามาเพราะมาเรียนภาษาไทยมึงยังไม่รู้ว่าแผ่นดินที่มึงเหยียบอยู่แผ่นดินไทยที่มึงพูดภาษาไทยแต่มึงเกิดมาเป็นลูกหลานเชื้อชาติเขมรมึงออกพูดภาษาไทยแบบนี้ก็ไปเรียนที่เขมรต่อไป
เออ ครับ อืม
ก็ตัดความสัมพันธ์ตัดความทูตออกไปเลยสร้างกำแพงได้ผมเห็นด้วยสร้างอะไรได้เห็นด้วย
ครับ
เหมือนเวียดนามสร้างกำแพงมึงอย่าเข้ามาเขาเกลียดอย่างขี้เลยเวียดนามแม่งเกลียดเขมรอย่างขี้เลย
คือวันนี้ไอ้พวกที่คอมเมนต์ตรงข้ามนะไม่อ่านครับวันนี้ปล่อยให้พี่ชัดฉะเต็มๆนะครับมึงไม่ต้องพิมพ์มานะครับ
ไม่มี
ไปอยู่บ้านมึงเลยไปอยู่บ้านมึงเลยบ้านกูกูไม่พูดกูไม่ด่ากูไม่อ่านด้วยวันนี้ไม่ต้องมาเสนอหน้าไม่ต้องมากวนตีนวันนี้ปล่อยให้พี่ชัดใส่เต็มที่เอาบุคคลต่อไปที่มาเข้าแถวรอพี่ชัด
อืม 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 นะ อืม
เอามาอีกแล้วครับลังสีกับกิติยานทรัพย์นะแล้วบอกว่าอย่างนี้ นะรัฐบาล ก็ต้อง รบก็ต้องรบ ถ้ารบแล้วครับอาจจะคุยกันง่ายขึ้นด้วยซ้ำกัมพูชาเกเรอยู่เราก็ต้องสั่งสอนประเทศทั่วโลกตกลงกันไม่ได้มันก็ต้องรบกันตราบใดที่กัมพูชาใช้พื้นที่ใช้แผนที่1:200,000เราใช้1:50,000คุยกัน100 ปีก็ไม่รู้เรื่องไอ้ตัวนี้ก็กระสันจะลบจังเลย